สำนึกดีมิตรสหายสายป่านะครับ สายเขียว คนบ้าปลูกต้นไม้ เช้าวันนี้หลังจากฝนตก สดชื่นแจ่มใสนะครับ เราจะมาปลูกผักหวานป่ากัน ปลูกผักหวานป่าคู่กับไม้แดง ผักหวานป่าที่พี่น้องเห็นนี่เขาเพาะงอกมาแล้วนะฮะ เราเพาะงอกก็ไม่ยากนะครับ การเพาะงอกเม็ดผักหวานป่า คือถ้าได้เม็ดผักหวานป่าที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ ล้างนี่หมายถึงเราไม่ได้เพาะจากเม็ดสดนะครับพี่น้อง เราต้องล้างเม็ดสดเอาเนื้อออกให้หมด เหลือแต่กะโหลกหรือกะลาของเม็ดผักหวานป่า จากนั้นก็ผ่านกระบวนการเพาะ เพาะนี่ก็ไปใส่ ทรายก็ได้ หรือแกลบดำก็ได้นะครับ เจ็ดถึงสิบ วัน มันก็เริ่มงอก ถ้าอยากให้ยาวกว่านี้ก็ยืดเวลาต่อไป มันสามารถจะ มีรากเนี่ยยาว ได้ถึงสองนิ้วสามนิ้วอ่ะแล้วแต่เราเลย ถ้ากระบะใส่ทราย สูง ใส่แกบดำสูง หรือความหนามากเนี่ย รากของผักหวานก็จะดิ่งตรงไป ยาวเฟื้อยเลยนะครับ อันนี้ประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆ ถ้าจะยาวกว่านี้ก็คือทอดเวลาออกไป มันก็จะดิ่งตรงไปอีกยาวเลยนะครับ อันนี้คือเม็ดผักหวานป่า ที่ล้างจากเม็ดสดแล้วนะฮะให้เหลือแต่กะลาแล้วก็มาเพาะ ส่วน เหล็กนี้นะครับ ผมไปถ่ายทำ อาจารย์อำนวยขี้ใบ ตั้งแต่ประมาณสิบปีที่แล้ว เรื่องการ ปลูกผักหวานป่าโดยใช้เหล็กแหลมแทงนำรากนะครับนำราก ตอนนี้ก็แพร่หลายไปเยอะนะครับ บางทีก็ไม่ได้อ้างถึงแหล่งที่มา แต่ต้นตำรับที่ผมไปถ่ายทำเมื่อสิบปีที่แล้วก็คือ คุณอาอำนวยคลี่ใบที่อยู่จังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูว่าการปลูกผักหวานป่าโดยใช้เหล็กนำรากนั้น ทำยังไงนะฮะ อ้าว โดยเรามีปลูกต้นไม้แดงไปแล้วนะครับ พี่น้อง ปลูกต้นไม้แดงเป็นพี่เลี้ยงไปแล้ว ก็เอาเหล็กแทง ถ้ามันแทงลงไม่ดีก็เอาค้อนตอกก็ได้ครับผม เอาค้อนตอกก็ได้ฮะ มันจะได้ลึกหน่อย เหล็กก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซน ตรงนี้เป็นดินภูเขานะครับ มันก็จะแข็งหน่อย แต่พื้นที่พี่น้องทางภาคอีสานดินทรายก็จะง่ายหน่อย ในหนึ่งต้นไม้แดงก็จะปลูกผักหวานประมาณสักสาม สามต้น เผื่อเหลือเผื่อขาดว่ามันจะงอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับ จากนั้นเราก็เอา เม็ดผักหวานที่มีรากแล้ว หย่อนรากลงไปที่ รูที่เราเจาะเหล็กเมื่อสักครู่นี้นะฮะ แล้วก็บีบ นิดนึงนะครับ รากของเขาก็จะดิ่งลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือเราปลูกช่วง ฤดูฝนนะครับพี่น้อง หนึ่งต้นก็จะมีผักหวาน สามต้น หนึ่งต้นไม้แดง พี่เลี้ยงผักหวานนะครับ ที่นิยมกันก็จะมีมะขามเทศ มีตะขบ มีต้นแค แล้วก็ต้นไม้แดง แต่โดยธรรมชาติที่เกิดขึ้นน่ะมันสามารถเกิดขึ้นกับป่าเต็งรังนะครับ ก็เป็นพื้นที่ภูเขาลาดเอียง อันนี้เราก็เอาใบไม้มาปกปิดนิดหน่อย นี่ก็คือเสร็จกระบวนการของการปลูกผักหวานป่าโดยใช้เหล็กนำราก และมีไม้แดงเป็นพี่เลี้ยง ไม้แดงเราเพิ่งปลูกเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ ก็สามารถปลูกผักหวานป่าต่อได้เลย เดี๋ยวชวนพี่น้องมาดูอีกสักสาธิตสักหลุมสองหลุม นี่คือเม็ดผักหวานป่าที่เราเพาะงอกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีรากยาวประมาณสักหนึ่งนิ้วกว่าๆถ้าอยากให้รากรากยาวกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวทีมงานสาธิตให้ดู เหล็กนี่เราประดิษฐ์เอาเองนะครับ ท่านดูแบบแล้วทำได้เลย มีด้ามจับเป็นรูปตัวทีหน่อย ความใหญ่ก็คือทำยังไงใหญ่แค่รากผักหวานป่าลงได้ ก็ประมาณสามมุมเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านะครับ ต่อต้นพี่เลี้ยงหนึ่งต้นก็คือต้นไม้แดงที่เราปลูกไปแล้ว สูตรนี้แพร่หลายไปเยอะนะฮะผู้ผู้กว้างขวางมาก ต้องขอบคุณคุณอาอำนวยคลี่ใบนะครับ ต้นตำรับอยู่ที่จังหวัดแพร่ ผมไปถ่ายทำเมื่อสิบปีที่แล้ว อ่าพอได้รูจากเหล็กแล้วเราก็หย่อนรากผักหวานป่าลงไปตามรูที่เราตอกเมื่อสักครู่นี้ รากผักหวานป่าก็จะดิ่งลงไปเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้คือเป็นช่วงเหมาะพอดี ช่วงเมษายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เม็ดผักหวานป่ากำลังออกนะครับกำลังแก่ตามเน็ตก็เปิดจองเปิดขายกันเยอะ แต่ถ้าพี่น้องมีต้นอยู่แล้วก็ง่ายเลย มีต้นผักหวานป่าแล้วมีเม็ด ก็เก็บมาจัดการเองได้เลย ช่วงนี้พฤษภาช่วงจะเข้าพฤษภาคมฝนเริ่มตกก็เราก็จะเริ่มปลูกผักหวานป่าในลักษณะแบบนี้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลุมที่สามแล้ว พี่เลี้ยงนี่แล้วแต่ท่านมีเลยนะครับ พี่เลี้ยงผักหวานป่า จะเป็นไม้แดงเป็นตะขบเป็นต้นแค หรือเป็นมะขามเทศ แต่ที่เราใช้ไม้แดงเพราะเป็นไม้ที่ทนแล้ง ตรงนี้เป็นพื้นที่ภูเขานะครับ ไม่มีน้ำรด เราก็จะเลือกพี่เลี้ยงที่มันทนแล้งหน่อย พี่เลี้ยงทนแล้งก็คือต้นไม้แดงเนี่ย ทำไม่ยากนะครับผมสภาพดินที่นี่เป็นดินภูเขา เราเลือกปลูกช่วง หน้าฝนช่ำๆเลยช่วงนี้แหละ ถ้ามีฟางก็เอาฟางปิดนะครับถ้าอยู่ใกล้บ้านพี่น้อง แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่เขาภูเขาเนาะ เราก็จะใช้ใบไม้คลุม สักเล็กน้อย ถ้าวันหนึ่งฝนไม่ตกมันจะได้พรางแสงด้วย นี่ก็เสร็จไปอีกหนึ่งหลุมนะครับผม ต่อมาจะชวนพี่น้องมาดูต้นไม้แดงขนาดสองปี แล้วเราก็ได้ทำกระบวนการปลูก ผักหวานป่า เหมือนเมื่อสักครู่ที่สาธิตให้พี่น้องชมไปแล้วนะครับ ว่าลักษณะการปลูกแบบนี้โอกาสรอด สูงไหม จากที่เคยทำมา ผมว่ามันสูงนะการปลูกแบบนี้ หรือพี่น้องจะไปเพาะใส่ถุงดำแล้วค่อยมาปลูกก็ได้แล้วแต่ถนัด แต่นี่เป็น พื้นที่ภูเขาเราก็คิดว่าการปลูก ลักษณะนี้น่าจะ ทำให้ผักหวานป่าเกิดได้ง่าย เพราะมันเกิดจาก รากของเขาที่ดิ่งลงไปเรื่อยๆนี่คือต้นผักหวานป่าอายุประมาณสองปี บางคนบอกว่าสองปีทำไมต้นมันไม่สูง ผักหวานป่าจะทำงานด้วยระบบรากไปนำร่องไปก่อนนะครับ จากนั้น เขาจึงจะแทงยอดมาให้เห็น ถ้าลักษณะนี้แบบว่ารอดแน่นอน แม้พื้นที่ไม่มีน้ำรดนะครับ นี้เราก็ทำไว้ ปีที่แล้วก็ปลูกไว้อีก นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ปีที่แล้วก็ทำเพิ่มเติม ก็คือมาเอาเหล็กนำร่อง แทงลงไปแล้วก็เม็ดผักหวานป่าที่เพาะแล้ว รากยาวประมาณสักหนึ่งถึงสองนิ้ว แล้วก็ ให้เหล็กนำรากลงไป ก็รอดอย่างที่เห็น อีกไม่นานเราก็จะได้กิน ผักหวานป่า นะครับ ตรงนี้ก็ไม้แดงเป็นพี่เลี้ยงอย่างดีเพราะว่าเป็นพื้นที่ภูเขา การเลือกพี่เลี้ยงทำไมเราต้องเลือกไม้แดงของผมนี่เป็นพื้นที่บนภูเขานะฮะ ที่วังน้ำเขียว ไม่มีน้ำรด ถ้าเป็นต้นตะขบต้นมะขามเทศหรือต้นแค ถ้าอยู่ใกล้บ้านก็ดีคือเรามีน้ำรดแต่ตรงนี้มันไกลบ้านเนาะ บนภูเขาก็เลยใช้เลือกไม้แดง ก็คู่กันได้ดีนะครับ อันนี้ปลูกแบบติดกันเลยนะครับห่างกันประมาณสักสิบเซนติเมตรสิบห้าเซนติเมตร ต้นไม้แดงก็เติบโตได้ดีแม้ว่าไม่มีน้ำรด ก็สูงไปประมาณเกือบสองเมตรแล้วฮะ ไม้แดงนี่นะครับ อ้าวก็แลกเปลี่ยนให้พี่น้อง ดูเป็นแนวทางไว้ ครับผมสำหรับสหายสายเขียวสายป่าคนบ้าปลูกต้นไม้ ก็คงหลายท่านทำไปแล้วแหละ อันนี้ก็ทำคลิป ให้พี่น้องที่มือใหม่ อาจจะยังไม่เคยลองทำก็ลองทำดูนะครับอ่าขอบคุณมากครับผม